เลี้ยงอาหารกลางวันค่ะ
พี่ยังไม่ได้จ่ายเลย
อ้าวเหรอ
หมื่นเจ็ดได้จ่ายเลย
ฝากเฮียด้วยนะคะ
เลี้ยงอาหารกลางวันน้องนะครับหนึ่งหมื่นเจ็ดพันครับ สวัสดีครับพี่ไอ้สุวรรณใจเย็น ฮะ แม่เอาจานช้อนมากินเองเหรอลูก เบิ้ลได้นะ มีส้มตำด้วยไหมเอาส้มตำมาละลูก เหรอ ตำบกฮุงตำบกฮุงแม่ครัวสวัสดีครับ หนูเอาน้ำอะไรแม่ครัวหน่อยสิลูก นี่เอาน้ำให้แม่ครัวจะตำแซ่บๆเอาเป๊ปซี่เอาโค้กมาให้แม่ครัวหน่อย พอแล้วทำตำสดมาเลย ยกครัวมาถึงนี่นะครับนี่ นี่เครื่องทำน้ำแข็งนะครับ ยกครัวนะครับร้านอาหารอร่อยที่สุดในอรัญประเทศ มาดู เอาถาดมาลูกมา โหน่าทานมากเลยอ่ะ ไม่ทานของหวานก่อนลูก นะกินหวานก่อนดิ นี่ อันนี้มีลาบอูฐนะครับ จากลาบอูฐวะ <laughs> แม่ไอเราก็แม่จบงานประดิษฐ์นะครับ นะ เอาเอาจานข้าวอีตัวเองว่ามีจานป่ะลูก มีจานตัวเองป่ะใส่จานดีกว่าไหมลูกตักราดตักราดเลยเนี่ยตักแบบอาร์มอ่ะตักราดเลยลูก ตักอาร์มตักให้ลูกค้าไหมหนู ทำไม เอาเหรอ มาทานข้าวลูกมามาทานข้าวสวัสดีลูกทานข้าวพี่ต้นมาทานข้าว รักน้อง รักลูกค้านะครับอยากให้ทานของอร่อยเฮียไปทานร้านนี้มาอร่อยเลยอยากจะให้น้องทานของอร่อยเหมือนเฮีย รักทุกคนครับ จริง อร่อยอร่อย มีมา กินนมเฮ้ยเอาเลยดิ เดี๋ยวค่อยกินข้าวเชื่อพี่ไปกินนมก่อน
หวานก่อน
เฮ้ยกินหวานก่อน เราเป็นผู้ดีเรากินของหวานก่อนลูก นี่อันนี้รักมากเลยอ่ะ ให้ตามยอดที่ทำงานได้นะครับอ่ะเออไปเออกินให้อร่อยกินให้อร่อย
ขอบคุณค่ะ ทำมากได้มากค่ะ
ตักเป็นกลับไปดิลูกนั่งนั่งล้อมวงกินกัน ไหวเจ้า